น้องใบบัวโบกมือหน่อยบ๊ายบายสาวน้อยไปอยู่โค้งนู้นเลยเปล่า นี่มาโค้งนี้ใบบัวมานี้ แกมานี่ นี่โบกมือทักทายพี่ๆหน่อย โบกมือหน่อยนางแบบนิตยสารนะครับเนี่ย เอาโบกมือหน่อยบ๊ายบายหน่อยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยังสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ถุงมือขาวเลยนะเราอ่ะ <laughs> เอามา ให้ครูเบลตีธงเอาธงมา เอาธงมา มานะฮะมาดูรุ่น beginner นะ โอ้ยอย่าทำใบบัวไป ตายแล้วตายแล้วใบบัว มาช่วยดูใบบัวด้วยนะฮะจะไปสัมผัสที่โค้งไหนเรามาลุ้นกัน มา ดูน้องใบบัวนะครับขี่รถลายคล้ายๆอะไรใครตอบได้ไหมเอ่ยเหมือนเอสพันไหมเหมือนเอสพันหรือเปล่า พี่รอหนูด้วย รอใบบัวด้วย4 ขวบกว่าครับเป็นไง น้องๆที่ยังไม่เคยฝึกนะครับเริ่มจาก balance bike นะครับพื้นฐานดีมากครับแนะนำนะครับมาก็ไม่รู้ว่าไม่ได้มีสปอนเซอร์ยี่ห้ออะไรนะครับแต่ว่า